สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สินำเมนำเสนอเมนู ปิ้งไก่พี่น้อง แล้วก็สิตำหมักถั่วเนาะ เก็บมาสดๆจากสวน ปิ้งไก่บ้านแซ่บๆพี่น้องเอ้ยกินกับตำหมักถั่ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ แต่ก่อนสิกินกับ ผักไก่แล้วก็สิตำหมักถั่วก่อนพี่น้อง
อ่ะมึงซับ
มาเด้อพี่น้องแล้วแล
สบาย้ดีป่ะลุงใส่เมียนใช่ลูก
ว
นี่จะได้นี่ห้องบักละนะขอเอาเมียนหักนี่มันจะงาม บักใหญ่เลยทุกอย่าง
ต่างอยู่ มันบ่ตกแสงบ่
เห็นบ่ อย่ามาอย่ามา
กินกินกิน
สบายดีป่ะลุง วาย ดูมาเด้อ
มาเด้อ
โอ้ย อย่างมัน
มาเด้อ
โอ้ยคอมันอุ่นจริงเลย
เอา
ก็บ่ได้เอาคอเอาปีก
มันก็อยู่มีคออยู่สองตอน
กับขา
มีคออยู่สองตอนนะปีกมาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
อืม
โอ้จีกไงดีกว่าบอกกินบ่จีกอยากกินนั่นน่ะบ่ จัดไปโลดอยากกินนั่นก็ได้
จีนเย็นบานน่ะ
คาดที่ชอบเจ้าของบ่ คือสีแดงแดงอยาก
เนาะ ลบกระแตกเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ร่มแต่ว่าก็เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นน้ำหมอกเนาะ มาพอสิเห็นไหม อืม ยาใหม่ไปเรื่อยๆแล้วของโตอย่างนี้ เอานี่ นี่ลูกมีของหำ
เดี๋ยวเอารถเลยเอารถมาทำจังเลย
เออ
มาสับมันก็ออกใส่แล้ว มาห
เบิ่งดูยันกระดูกมันแตกแล้วมันติดฉี่
กระดูกเนาะ นั่งกระดูกมันดอก บ่แม่นบอกว่าหักกินดอก นี่เอื้อยก็ มาหับเอื้อยหับอ้ายลุง ไปหาลุงเนาะ นั่งกระดูกเนาะ กินไปอยากนะ อยากจะดูอืมเอากิน
ว้า
เอาใหม่
บ่เบ
นี่ไงของมาทำเต็ม
หือ รสชาติมันโมก่อนกินหมดอะ
แล้วทำไมมีโทรศัพท์นะ มันคงมา
ที่ออกผักมันมีหุ่น เดี๋ยวให้เขา ก่อนที่กินหมดคนเดียว เที่ยวเที่ยว
อืม
ว่าเขาทานมากินของนี่ นอน
กินก็ได้
นอนบน เข้ากกใส่เนาะ บ่หึ่นบ่หยังเลย
มันจืดบ่
ไป
เฮ้ย
หมู
เขาซื้อมาใหายพี่น้อง น้ำเจ้ามาใหายไปลืมกัน
ซื่อๆเนาะแซ่บ
ความหึ่นบ่หึ่น
มันบ่หึ่นเนาะ
มันมันจืดในพระเจ้า
ข้านั่งโกงโอ้
ขึ้นมาอย่าง
อืมขึ้นก็บ่ได้ มันก็คือกับผักกะเดาเลยเนาะ
อืม
นางโกกกับพอกินนางโกกกับโอ้ยขมจนว่า กินก็บ่ได้
อืมสีมันกินนะ
เอาอีหุ่มก็คือกัน แซ่บอืม
แม่กู้มากินได้
ไป
มันอ่อน
ไปมากิน
มันพอจะตายแล้ว
เอออย่าคู่
อีหยัง เสียงเนี่ย
อย่าคือบุญเนาะ
อืม
เสียงว่าให้กับบุญ แต่บ่ฮู้ว่าได้อยู่ไส ในบ้านนั่นนี่บ่
อืม
อยู่ไสจ้ะ ในบ้านให้ฟังบ่ได้ยินนะ
มาเพื่อ
โอ้รู้สึกไกลอ่ะ
บุญก็จะวันที่สี่ใช่ไหม
อันที่สี่ นี่คือยังหึงอยู่
เนาะเฮงเจ้าก็เก็บ ยังไงยัง ได้ไหม ยังไม่ให้
ดอกมันนะ เป็นคัก ถูกกินแต่น้ำมัน กินแต่น้ำนัวแล้วก็แล้ว
ได้ไหม
เอาตอนนี้พ่อเด้อลูกเด้อ
ตอนทำไม
เออเอาตอนนี้พ่อเอาเลย
เลย ไปกินไรเถื่อลูก
พ่อวันนี้ไปกินตอนเที่ยงนะเนาะ
อืม
ไปกินตอนเที่ยงเนาะลูกเนาะ
เอาแม่งกินน้ำ
มาโน่มา มาได้อย่ามาเอาเลยได้ ขามมาแล้วเขาเอ่ยเขาให้
โอ้ย มันทางขา เราอยู่ เจ้าจักเข้าเนาะ เบิ่งค่ะ
เบิ่งแล้วกินข้าวอยู่กินเขาเอิ้นเขาเจ้า เขาเอิ้นเขาเจ้าบ่ได้ยินนะอยู่รถ
อืม
นะกินตอนใหม่ตอนหนึ่งก็สิพอ
บุกกินให้มันเนาะ มุกเบิ่ง พอนะเฮ้ย แล้วพอแล้ว
ได้ว่ามากินตอนเที่ยง พอเด้อตอนสุดท้ายเด้อ ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าน้องโซลาน้องมังกรสบายดี